บทบาทนอกสนามของเตยหัตถยาค่ะ ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านต้องรู้จักกันนะคะ ผลงานเขามีให้ติดตามกันอย่างมากมาย อยู่ในสนามเองก็เจ๋งแจ๋วไม่เบาค่ะ นอกสนามก็บอกได้เลยเลยค่ะว่าสวยโดดเด่นไม่แพ้ใครเลย ล่าสุดนักตบในวัย ยี่สิบเก้า ปีขอเปลี่ยนลุคมาทำหน้าที่เป็นการถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ให้กับทายาไทยแลนด์กาแฟเพื่อสุขภาพที่งานนี้เธอขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ด้วยค่ะ ต้องบอกจุดเริ่มต้นของเจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เธอเองมีโรคประจำตัวคือโรคหอบค่ะ ก่อนที่แพทย์จะแนะนำให้เธอหันมาเล่นกีฬา อาการของโรคก็หายไป ก่อนจะก้าวเข้ามาสู่ในระดับอาชีพกับสโมสรวอลเลย์บอลหญิงนครราชสีมา เดอะมอลล์ วี ซี ในปี สองพันสิบ นั่นเองค่ะ กับล่าสุดที่คำที่เจ้าตัวก็มีความพยายามทั้งในเรื่องของการเล่นกีฬาเองก็ไม่ธรรมดา การทำอาชีพนี้กับการหันมาเป็น ซี อี โอ ด้วยตัวเอง ต้องบอกว่าเก่งมากๆเลยทีเดียว ให้ทีมงานต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอให้ธุรกิจนั้นปังๆเลยค่ะ